เรย่องเดืนตุห้าสี่สามสองะน้เรือนธาตุค่ะอายเป็นบทอะไรค่ะอายรับบทเป็นบุษบงค่ะในเรื่องเรือนธาตุเรือนธาตุก็เป็นละครพี่หนุ่มค่ะทางช่องสามก็กำลังจะออนแอร์แล้ววันนี้ก็มาบวงสรวงกันส่วนคาแรกเตอร์บุษบงนะคะก็หนูเป็น เรียกว่าอะไรเป็นอุ้ยบ้าจริงบ้าจริงบ้าจริงปาจริงเดี๋ยวรุนเดี๋ยุนเดี๋ยวรุนต้องไปรุนต้องไปรอลุนเอ้ยอะไรอ่ะก็เป็นเด็กในการปกครองของคุณหญิงแขกค่ะใช่มีคุณหญิงแขกเป็นแบบเป็นครอบครัวเป็นคนที่เรารักมากๆยากง่ายยังไงบางเรื่องนี้ก็เรื่องนี้เป็นพีเรียดเนาะก็ความยากก็เรื่องของการแต่งตัวแต่งหน้าทําผม ก็จะมีความเป็นลุคที่แบบอาจจะไม่ได้เห็นกันได้บ่อยๆค่ะซึ่งก็ถ้าความยากอีกอย่างหนึ่งที่หนูคิดว่ายากมากคือการต้องเข้าซีนกับพี่นุน่นแล้วก็พี่พี่นกอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวแม่ตัวจึง้งตัวเลิศสุดๆในกองคือเขาเก่งมากจริงๆพี่นุ่นก็คือสุดๆแล้วเขาทำการบ้านแบบอืมหนังสือแบบ บทคือเขียนทุกบรรทัดหนูชอบมากเวลาเขาใส่อารมณ์กันเราเกรงอยู่ว่าแบบเฮ้ยจะสู้ไหวไหมยังไงบ้างไมู่กโอ้ยจริงๆตอนที่เราเห็นตอนเขาซ้อมอะค่ะเราก็ก็ตกใจเหมือนกันว่าเขาแบบเขาสุดมากเหมือนกันแม้กระทั่งตอนซ้อมซึ่งพอห้าสี่สามสองแอคชั่นก็คือสุดกว่าเดิมอีกก็มีเกรงมากตอนแรกๆแต่ว่าเราก็พยายามสู้ค่ะเราต้องทำให้ได้คิดว่ากลัวอะไรตอนที่สุดเออเป็นตอนอะไรี้ย กลัวอะไรที่สุดเหรอคะเวลาเข้าฉากกับเขาเลยอย่างเงี้ยจริงจริงอะเราพยายามไม่คิดว่าเรากลัวอะไรค่ะคือถึงแม้ว่าเราจะแบบเราอาจจะมีบางเรื่องที่เรายังรู้สึกว่าเฮ้ยจะทําได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่หนูก็พยายามแบบไม,ไ,มไม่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 เราพยายามไม่คิดไว้ก่อนเอาเรื่องที่เรามั่นใจแล้วเอาสู้ไว้ก่อนค<ม>่ะเรือ<ม>่องผมนี่คือต้องเปลี่ยนมันย้อมดำอ๋อ<ม>ปกติหนูย้อมดำอยู่แล้วอันนี้เพิ่งมาเปลี่ยนสีผมหลังจากถ่ายเสร็จ สามวันหนูเปลี่ยนเลยนักถ่ายอยู่นานเหมือนกันเรื่องถ่ายนานค่ะประมาณปีหนึ่งได้ค่ะใช้พี่เรียนครั้งแรกใช่ไหมไม่ครั้งแรกค่ะแต่ว่าก็ก็เป็นการกลับมาของพี่เรียนเหมือนกันคิดว่าเรื่องนี้ท้าทายการแสดงของเรามากมากค่ะขู่ถ่ายถ่ายไหนหลังจากแบบที่เคยเป็นนักแสดงมะไรอย่างเงี้ก็คือปกติอ่ะหนู ได้เล่นเป็นบทแบบตอนเด็กๆเ,เป็นรุ่นเด็กทั้งหมดเลยแต่ว่าอันนี้คือเหมือนเราได้เล่นทั้งเรื่องเราเป็นตัวที่แบบก็สําคัญอยู่ในเรื่องมีบทบาทในเรื่องเราก็เลยรู้สึกว่าท้าทายมากๆเหมือนเราต้องทํางานกับมันให้มากกว่าเดิมเยอะมากๆไอเรื่องนี้เป็นคนถูกกระทำใช่ไหมคะใช่ค่ะเรารับบทกับการถูกระทำอย่างเงี้ยบ่อยไหมคะหนักอะไรเงี้ยหมายถึงเรื่องอื่นๆหรอคะก็ สลับสลับกันค่ะแต่ว่าเรื่องนี้จะเยอะหน่อยเป็นผู้ถูกกระทําเยอะหน่อยได้วิชาอะไรจากพี่ๆเขาบากกำลังพี่น้องพี่โอ้เยอะเลยค่ะพี่ๆเขาก็แบบเขามีสมาธิมากๆเขาก็คอยสอนอย่างบางอันที่แบบเราทําไม่ได้อะไรเงี้ยพี่เขาก็คอยแนะนําว่าอะลองลองแบบลองค่อยๆดูนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบบไม่มีใครรีบเลยทุกคนแบบทุกคนเอาใจช่วยมากๆทุกคนซัพพอร์ตนนมากๆเดี๋ยวก็มีเรื่องเดียวใช่ค่ะกกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง คาดหวังยังไงโหคือตั้งแต่อ่านบทจนแบบได้ถ่ายในกองถ่ายค่ะคือรู้สึกว่ามันสนุกมากๆก็เลยคาดหวังว่าอยากให้แบบละครที่ทำที่ถ่ายกันไปทั้งหมดหนึ่งปีแบบเขาตัดต่อได้ทำออกมาจนแบบประสิการทำงานทุกอย่างสำเร็จสมบูรณ์ออกมาให้ทุกคนได้ดูเป็นเวอร์ชั่นที่ดีมากๆอยากให้ทุกคนได้เห็นในความรู้สึกที่เราแบบเราสนุกมากๆเหมือนกันค่ะเหมือนแฟนๆเราก็รอดูผลงานเรื่องนี้ของเรามากเหมือนกัน ยังไงบาด้ข้าไเช็คฟีดแบ็กันไงบ้างดูค่ะในทวิตเตอร์อะไรเอ็กซ์เนี่ยได้บางเยได้เห็นะโอ้ก็เหมือนตัวอย่างออนแล้วก็มีติแชแท็กขึ้นอันดับเท่าไหร่สักอย่างเนี่ยแหละค่ะก็เยอะอยู่พอสมควรเลยก็ดีใจมากๆที่มีคนคาดหวังแล้วก็ตั้งตารอค่ะได้ร้องเพลงประกอบใช่ค่ะได้ร้องเพลงประกอบเรื่องนี้ด้วยเพลงชื่อเธอหรือประจันที่ไกลกว่ากันค่ะเป็นไงบ้าง ก็เป็นเพลงากเป็นโฟอีฟแล้วก็มาร้องเพลงกับละครต่างกันไหมยังเป็นโฟอีฟก็จะมีความแบบลองๆองเต้นๆ้นหน่อยแต่ว่ามาเพลงนี้ก็เหมือนสมบทบาทบุษบงเข้าไปในเพลงเราเป็นเพลงเป็นตัวแทนของความรักแบบใสๆค่ะมีทั้งของเราทั้งแสงจันทร์ด้วยก็จะฟีลลิ่งก็จะแตกแตกต่างกันใช่ฟีลลิ่งก็จะต่างกันเพลงนี้ก็จะร้องแบบน่ารักน่ารักมีความแบบเพ้อฝันนิดหน่อย ปล่อยไปแล้วด้วยปล่อยไปแล้วค่ะใช่ฟีดแบ็กเป็นยังไงบ้างคะอู้้ตอนนี้ก็หนึ่งแสนแล้วไวมากค่ะตบมือให้ตัวเองก็ใครยังไม่ได้ฟังนะคะฝากเข้าไปฟังกันด้วยนะคะหนูหนูชอบมากๆจริงๆหนูคิดว่าทุกคนน่าจะชอบเพลงนี้เหมือนกันอยากให้ชอบจริงๆริงชิลเหมือนกันค่ะเพราะว่าแบบพี่ที่อัดเขาปล่อยจอยมากเขาแบบหนูซ้อมอะไรมาให้หนูร้องแบบนั้นเลยก็เลยรู้สึกสบายมากอ่ะ ค่ะฝากละครเรื่องเดือนธาตุด้วยนะคะทุกคนคก็ใกล้ตอนอะไรแล้ว24มกราคมนี้ค่ะที่ถามคดีตอนนี้ไปถึงไหนอ๋อเรื่องคดีหนูใช่ไหมคะเฮ้ยตอนนี้จับจับคนร้ายได้แล้วนะคะใช่จริงๆจับคนร้ายได้ตั้งแต่ตอนก่อนที่หนูจะเข้าไปแจ้งความแล้วคือพี่บุ๋มปนัดดาเขาทักหนูมาว่าแบบโอเคตอนนี้จับคนร้ายได้แล้วนะแล้วก็เขาอยากให้ ผู้ที่โดนกระทำอะค่ะอย่างหนูอะไรเงี้ยเข้าไปแจ้งความกันเยอะๆเขาจะได้มีแบบได้ได้รับโทษที่มากขึ้นกว่าเดิมไม่ได้เจอกับคนที่ได้เข้าไปเห็นหน้าคนร้ายไม่ได้เจอค่ะอยากเห็นไหมอยากเจอไหมอยากถามไหมว่าเออทำทำไมอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าแบบเออเขาทำทำไมนะแต่ว่า ไม่ได้อยากถามค่ะเพราะว่าคิดว่าแบบเออเขาก็เขาก็ทําผิดเราไม่อยากคุยกับเขานุไม่ขอพูดด้วยรู้สึกตอที่โอเคสิ่งที่แบบเราอยากจะปกป้องตัวเองเออเขาก็ได้โดนจับแล้วอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกสบายใจขึ้นค่ะเพราะว่า คือเข้าไปคุยกับทางตำรวจไซเบอร์ค่ะเขาก็แบบเขาให้คำแนะนำที่ดีมากแล้วเขาก็บอกทุกโปรเซสที่เขาทำเลยว่าแบบก่อนจับเขาทำอะไรยังไงยังไงเพื่อที่จะได้เจอกับคนร้ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกสบายใจมากรู้สึกว่าแบบโอเคเขาทำให้เราได้ไดคุยกับพเพื่อนไหมเพราะเราก็ไม่ได้โดนคนเดียวคุยค่ะ,คะพี่ๆในวงก็ถามว่าแบบเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย<ๆ>หนูก็เล่าเล่าให้ฟังซึ่งหนูก็บอกไปว่าเออพี่ไม่แบบ เข้าไปแจ้งความนะอะไรเงี้ยเพราะว่าทางตำรวจก็เพิ่งแบบเข้าไปไล่ดูประวัติว่าโอเคมีมีใครบ้างอะไรเงี้ยเขาก็ไล่ส่งหาทุกคนไปเรื่อยๆหารายชื่อไปเรื่อยๆว่าให้ใครมาบ้างไอ้เงเคสเดียวกับมาคือคนเดียวกันว่าคนเดียวกันค่ะใช่เคสเดียวกันหรือไอ้ทางตำรวจเขาได้บอกไว้ว่าเอ้ยคดีแบบไปถึงไหนแล้วถ้าเกิดเขามีโทษอะไรยังไงหรือเขาตำรวจจะแจ้ง อันนี้ไม่แน่ใจเลยค่ะใช่จะไม่ได้เหมือนกันเราก็โอเคที่ว่าเขาโดนจับแล้วนโอชีค่ะใช่ย้อนย้อนกลับไปตอนนั้นตกใจไหมที่พอรู้เรื่องว่าเอ้ามีเราด้วยหรออะไรเงี้ยเขารู้สึกตอนนั้นมันก็ตกใจค่ะแต่คือแบบเหมือนเราโดนอะไรอย่างเงี้ยมาแบบมาบ่อยมากๆจนคือจริงๆมันไม่ควรที่เราจะเป็น,ม,นมันไม่ควรที่จะเป็นเรื่องที่เราชินแต่กลายเป็นว่าตอนนี้เรามองว่ามันแบบ อีกแล้วหรออะไรเงี้ยเราก็แปลกใจเหมือนกันที่เราแบบรู้สึกว่าทําไมมันถึงแบบเยอะขนาดนี้หลังจากหลังจากนั้นเราแบบระวังตัวเองเซฟตัวเองอะไรยังไงมากขึ้นไหมหรือว่าเป็นแคอ,อะไรไหมเวลาแบบไปข้างนอกหรืออะไรเงี้ย <c oughs> เออจริงๆหนูว่าหนูเซฟตัวเองเยอะมากมเวลาขึ้นโชว์อะไรเงี้ยบางทีหนูใส่ซับแบบหนามากแบบหลายชั้นมากๆคือพี่ๆคอสตูมที่สไตลิสอะค่ะเขาก็รู้รับรู้เรื่องนี้กันมาอยู่แล้วเขาก็ไม่เคยแบบไม่เคยปล่อยวางเขาก็ พยายามทายังไงก็ได้ให้มันแบบให้มันสวย,สยสญญแล้วก็เซฟด้วยเวลาอยู่หน้าเวทีอะเราทำไงแบบเฮ้ยมันต้องระวังต้องระวังอะไอ่ะดูเป็นกรณีแล้วกันค่ะเหมือนเราดูที่สถานที่ด้วยว่าแบบโอเคงานนี้เราย่อดได้เท่าไหร่เวทีสูงมากไหมคนดูอยู่ใกล้เราไหมแบบคนดูอยู่เสยไหมอะไรเงี้ยเราก็จะดูแบบเราก็ดูหน้าง,งานเอาอีกทีค่ะแต่ยัไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเราแวง ไม่เลย <laughs> เพราะว่าแบบท่าเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันฟิกมาแล้วเราก็จะเปลี่ยนอะไรเยอะไม่ได้แล้วก็อยู่บนเวทีไม่ได้เราแหวงด้วยแล้วก็จะเต็มใส่สุดตามที่เราตามที่เราซ้อมมาค่ะเรารู้สึกปรทอนไหมคะที่เราป้องกันทุกทุกอย่างแต่ว่าเราก็มีการลต่ตลอ,องพยายามที่จะปือท,ทําร้ายเราจริงจริงมันก็มีบ้างค่ะแต่ว่าเราก็ทําอะไรไม่ได้เพราะว่าคือต่างคนต่างความคิดเขาคิดอะไรอยู่เขาถึงทําอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็มีหน้าที่ทําได้แค่ ทำงานตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็เซฟตัวเองค่ะเราก็ถือเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงของผู้หญิงที่โดนตัวเองใช่ก็ปกป้องตัวเองทําทําให้ได้ในฐานะที่เป็นผู้หญิงเราอยากจะเตือนคนที่เป็นวัยรุ่นด้วยกันไหมหรือคนที่อาจจะอ๋อหนูคิดว่าทุกคนทุกคนปกป้องตัวเองในทางที่ในเวที่ดีที่สุดค่ะเพราะว่าเราก็ ไม่รู้ว่าแต่ละคนแบบโอเคคาแรคเตอร์อาจจะต่างกันบางคนแต่งตัวหวานบางคนแต่งตัวเปรี้ยวแต่ว่าแบบจะโดนไม่โดนอันนี้คืออยู่ที่คนทำจริงๆค่ะแบบมันไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยเก็ถ้าใครที่อาจจะเคยโดนแบบนี้หนูก็อยากให้ทุกคนเซฟตัวเองเข้าไว้ค่ะคแล้วก็มั่นใจตัวเองเข้าไว้ไม่ต้องแบบไม่ต้องไปบั่นทอนตัวเองอืมโอเคขอบคุณค่ะ